โอ้สวยอีกแล้วโอ้โห ช็อตเด็ด
ตีนี้บอกเดียว เอากดของมาไปถึงไปติด ไป เฮ้ย
สูบห่างเยอะ
ดีมากมาเลยมาเลย
โอ้โห จัดระเบียบร่างกายเร็วมาก เสี้ยววินาที โดดเตะสวย จังหวะนี้ไปดูอาจารย์เสิร์ฟครับ เปิดหนึ่งยกสวย โอ้ย เออหยอดสักตัว เกือบถึงเคียวแล้วบ้างเนี่ยนะ
โอ้ยจะเดียวยังดีไป
เอาสวยแล้ว เออเกี่ยวเอา
ไม่น้องให้ แต้มเลยแปดเก้า
ห้ามเสียบเสีย
สวยงามอยู่กองอยู่
อ้าวลงโทษ เออเกี่ยวเอา เฮ้ย สี่สี่ลูกแล้วนี่ ช็อตเด็ดสี่ลูกแล้ว
เดี๋ยวน้อง
นี่ บอกขาสี่เกเดอยู่ ขาสี่เกเดอยู่เลยบอกเลย
เก้าเก้า เอ้ย
จังหวะนี้ แก้ไขไปก่อน
อ่าเบา
โอ้โหนี่เฮ้ยตะเกียว เออ
เพื่อนยังแกว่าเพื่อนยัง
ป๊อปรับจบทุกกรณี
หนึ่งเก้าเลยเลย ไป เฮ้ย เฮ้ย
สวยเออ เรียบร้อยดี
ศูนย์หนึ่ง นี่กองกอง
โอ้โหลูกยก ยกงามโพด ยกเขาจุดเลยไหม
ห้องนี้ต้องมีเรียม เอาเลี้ยม เวียนเวียนนิดเดียว ไปดีวะเฮ้ย เปิดเสียว ออกเลี้ยมอ่ะ
เออแบบมาทำไปกินเดือน
เดียว เยี่ยมเลยดิ มี
เออมันมีแบบ
จอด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 
หนึ่ง
จอดแล้วจอดแล้ว
ไปเลี้ยมไปเลี้ยม เฮ้ย
โอ้ยห้องบอกอยู่บนไหนก็ได้เนาะ ยังว่ายอด
แอดมินอุตส่าห์บอกแฮตทริกจ้าแฮตทริก เฮ้ย
จังหวะ ตี
เออสามลูกเลย หกหนึ่งว่ะ เกิดหนึ่งหนึ่ง อ่าสุดสุดสุด ปอบเฮ้ย
ย้อนได้
เอา เอิ้นเสิร์ฟแม่ใส่เลยลูกเออ
ไม่อยู่ได้ไงเนี่ย
เจ็ดหนึ่ง นี่ ลูกนี้หมดตัวนี่แม่ สี่ลูกแล้ว เอา เฮ้ย
ไปเวียน
สวย เออ มาติลา เรียบร้อยด
แปีดหนึ่ง